อืม
ถึงเวลาโจรกระจอก
ไปแล้ว อ่าต้องเข้าไปอย่างแข็งแกร่ง เฮ้ยเฮียเอาของมาผิดนั่นไง
เรียบร้อยจบแล้ว
<laughs> ชนะละชนะ
เข้าตรงนี้เอ้ยเข้าเข้าตรงนี้ได้ไหมทุบกระจกเข้า
แล้วแต่เราอ่ะเอานะ
อืม
โอ้เดินเกาะเข้ามาอย่างนี้คนไม่ตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหา manager ก่อน
ไม่หาแล้ว
Find him. It's time.
เจอวิธีการใหม่ใช้ไล่กว่าเดิมมันสัตว์ อี
แล้วมึงจะเปิดห้องไอ้นั่นยังไงอ่ะ
บุ้ง บุ้งบุ้ง
ฮะ
มึงจะเปิดห้องยังไง
ก็ เอากุญแจไง
กุญแจเอาจากใครอ่ะ
ดิวอย่างเดียวแล้วไอ้เหี้ย
หาสิ
ก็ไอสัตว์ manager ไอ้เหี้ยกูยังไม่รู้เลยแม่งอยู่ไหนมึงตำรวจมาไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเปลี่ยนปืนไงวะไอ้สัตว์
ก็บอกแล้ว ว่าเราบู๊มากมาก
<laughs> มิงมึงเคยเล่นเกมนี้ป่ะเนี่ย
เอ้ย เปลี่ยนปืนไง
หนู
รู้จักเปล่ารู้จัก
วะกูลืม
หนู
รู้จักพี่
เออได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
หนูรู้ หนูรู้จัก Payday ไหมลูก
เออ
ไอ้เหี้ย มึงหา manager ไม่เจอ เหี้ยนาว
Down!
เจอแล้ว
ห้องนั้นปะ
เจอแล้วไอ้เหี้ยกูเจอแล้ว
นี่กระเป๋าอะไรเนี่ย เปิดกัน
ได้แล้ว
อ่า
อ๋อกล่องระเบิด
มึงมีปืนเหรอเออมึงเอาระเบิดมายังถ้ามึงไม่เอาระเบิดมามึงจะได้เป็นไพ่นะ
กูเอามามา กูเอาระเบิดมา อันนี้อะไร ไม่ใช่บ้าน นาวไปเปิดเลย
ไหนอ่ะเปิดไหนอ่ะ
เดี๋ยวดิเปิดทำเฮียอะไรมันต้องใช้ สว่าน
Let him fucking come.
ไหนอ่ะ
ข้างล่าง
ไม่เจอ
ห้องเดิมเราไง
ไม่เห็นมี
ไม่ได้เล่น stealth
เดิมอะไร
มิงเอาสว่านวางเลย
อยู่ไหนวะสว่าน
ตรงนี้อ่ะไม่มันมันวางได้เลยไม่ใช่เหรอ
ไม่มันสว่านอยู่นู่น
อ๋อเออว่ะสว่านอยู่นี่
Move.
ด้วยใช่ถ้าไม่ถึงไม่ stealth ยังไงมึงก็ต้องเอาไอ้เช่นนี่ไงมึงจำไม่ได้หรอ
กูลืมลืม
Clear the place.
เออหนูเมาควยแหละเอ้ยเอาไฟไปด้วยดิ
เอาถังน้ำมันไว้ไอไอมึงเอาไปอีกถังนึง
Got one.
โอ้ยเชี่ยกูแบกทุกอย่างเลยเนี่ยกูเก่งเก่ง
ทุกอย่างที่ไอ้สว่านอยู่กับกูไม่ใช่เหรอ
เออตะวันอยู่กับใครวะ
ก็เอาไปก็เอาไปซะแบบแบบ ก็เอาไปสิวะ
ตะวันอยู่กับกูไอ้เหี้ยดาวสัตว์คนหมดตกไปขอให้นอน
ไอ้สัตว์กูแข็งแกร่ง เอาเอ็กเพรสซิเดนต์มาเลยกูไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ็กซ์เปอร์เซ็นต์โคตรดีอ่ะสัตว์
มาแล้วติ้วดุดติ้วดุดเนี่ยอยู่หน้า
ดีแบบ
สโมกมาแล้ว
Got it.
เฮ้ยไปเอาตัวประกันมาดิเดี๋ยวก็ตายห่ากันหรอก
เออว่าลืมเลยสัตว์
Get down on the ground and don't move.
ผูกก่อนผูกก่อน
ไอ้ผูกเยอะๆไอ้เหี้ยดาวผูกอย่างเยอะไอ้เหี้ยมิงผูกเยอะกว่า สัตว์ตีมิงเร็วดิ
Come with me.
ลากมา
Move it.
มันนอนไว้ตรงเนี้ยไอ้เหี้ยวูฟนี่น่าเตะ
อีกุเล โซอิเตกงเกย
เออจะไปกินกูเกยเออ
Jiro, come with me.
ประมาณนี้
มึงเดินมาดิไอ้ตัด
เออจะไป กินกูเกยเอ้ย
Get a fucking move on.
ลากมันให้มันนอนเอาไอ้เหี้ยนั่นน่ะนอน
มาแล้วเว้ย อ้าวกูตายละกูฆ่าไอ้เหี้ยจะมากินกูเกอร์เหี้ยมิงไม่ตัวละ
โอ้ยเอ้ย สว่านมึงอัปเกรดจังเนี่ย
อัพแล้วดิ
อัพแล้ว
พังแล้ว
พังก็ซ่อมสิไอ้เหี้ย
คุย
กูต้องทำยังไงอะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูยังจับได้อีกสองคน ไอ้เหี้ยพี่มิ้งมึงจับได้อีกสี่เลย ไอ้เหี้ยมึงจับมันนอนด้วยดาว มันเดินตามมึงมาละ
ใช่เออตามมาทำเหี้ยอะไรมันไม่ใช่ของกู
เดี๋ยว มันเดินตามมึงอะไอ้ตัน
โดนโอ้โห จากไหนวะข้างบน
ไหนอะ
sniper เล็งอยู่น่ะเห็นปะ
เดี๋ยวร้อย
ไหนไหนอะ
sniper rifle ไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ย taser
sniper อะไรเฟิร์ไอสัตว์
เอ้ยเหี้ย
เจอ
อะไรอะไรดูดูดู
โอ้ คุยเหอะเจอธนูกูเนี่ย
เผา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 ไอ้เหี้ยใครไม่รู้กูเผาหมด
โล่เหรอมึงโล่เหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย คุยอะไร
เรียบร้อยไปแล้วพี่มิ้งไอ้เหี้ย นิ่งเลยไอ้สัตว์
โดนเตะคว่ำไปแล้วโอ้ มึงกูไปกดคอมก่อนโอ้ยเหี้ยโรโบคอปอ๋อโอ้ย
รู้ว่ากดคอมแล้วไปสองคนเหรอเชื่อกูวะ
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยเอ้ยกูวิ่งแล้วอ้าวอ้าว
บอกคุณเราก็แป๊บนึงกันแต่เดี๋ยวกูไปด้วย
ไอ้เหี้ยทุกครั้งที่กูล้มกูจะเก่งขึ้น
เหี้ยตั้งที่ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ
มิงอยู่กับวูฟไปสัตว์
เออ มึงเอาวูไปไอสัตว์แล้วบอกให้กูอยู่กับมัน
ใช่
มึงก็เรียกมันดิ
มึงก็เรียกสิเหี้ย มึงอย่าตื่นเต้นมิงไอ้เหี้ยรู้รู้จักไม่ได้นี่ Payday นะลูกไม่ใช่เคาน์เตอร์สไตล์ไอ้สัตว์เลย
เหี้ย
ไอ้ตัด taser ตายนะมึง
ไอ้เหี้ยกูเจอ Splinter Cell
โห มึงไอคอมนี่กดแล้วมันจะไม่พังใช่ปะกูจะได้กลับเลย
ไม่รู้ไม่รู้เราอยู่ด้วยกันก่อนดีกว่ากูเจอ Splinter Cell เมื่อกี้
ไม่
กูกลับละ
มันมันกดเอาโค้ดมันต้องกดเอาโค้ด
พอกดแล้วเดินหนีได้เลยว่าหรือกูต้องนั่งเฝ้า
นั่งนั่งเฝ้าอ่ะ
เอออยู่กับกู
กูอยู่กับมึงมึงเนี่ย
เออต้องมีชั้นนี่เคยฟังเปล่า
ไอ้สัตว์ Splinter Cell เออ
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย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 คิดถึงจังเลยนี่
เออ มันใช่ไหมเนี่ยไอ้จัด
โอ้ โห
ไอ้เหี้ยดาวอยู่ไหนเนี่ยเอ้าไอ้เหี้ยกิน
อยู่ในห้องมึงไปไหนไอ้จัดโมกุลก็อยู่นี่เนี่ย
เอ้าเราวิ่งผิด
ไอ้เหี้ยเอ้ยมิกความไปแล้วนาวอยู่นี่ไปก่อนกูไปตะโกนเรียกไอ้มิงก่อน
เออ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  นี่อ่ะไอ้บูไม่ช่วยเหรอบูต้องช่วยดิ
ตะโกนเรียกวุบดิ
สามสิบวิเองอยู่ไอ้มิงไปเลยก็ได้กูคงไม่ลบไม่ง่ายหรอกถ้าไม่เจอ Taser กับ Splinter Cell
โอ้ย
มิ
โอ้ย
ก กูเอา
โอ้ ไปเลี้ยวอย่างนี้เลยอะ
กูกระโดดลงมาไอ้สัตว์
ที่กระโดดทหารเลยล่ะ
เฮ้ยทำไม ทำไมกูลุกเลยอ่ะ
ก็กูมี
ไอ้มิงเอามัตไมายเหรอเอาไอ้เหี้ยมิกลุกไอ้สัตว์
skill ไง
มึงอย่าใช้ให้มันเปลืองเนี่ยไอ้เหี้ยเก็บไว้ให้พวกกูบ้างไอ้เหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวยี่สิบวิลีไม่เป็นไรหรอก
มึง ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้สัตว์ก็เจาะนานที่หมายหนึ่งนาที
ใช่เหรอนาทีเดียวเหรอทำไมเร็วจังวะ
เร็วเหี้ยเลยลง
complete ละ build the gate build the gate ที่อะไร จะ เอ้ยไม่ complete แล้ววะง่ายจังวะ
เอาแบบจอห์นสโนว์ป่ะล่ะ
ไม่เฝ้าเลยควายเหี้ยหลอกกู
Protect the gate ไอ้สัตว์สามสิบวิ ถ้าตัวประกันไปไหนหมดอะ
เหี้ยไม่ยิงตายหมดแล้ว
กู
ไอ้เหี้ยแล้วมึงดูปืนกูเอามา
กูจะ ไอ้สัตว์กูจับนอนอยู่สามคนน่ะมึงไอ้เหี้ย
คือกูจะกูรู้ว่าไอ้เหี้ยถ้ามันสมมติว่ามันไม่ขึ้นอ่ะไม่ขึ้นอะไรแล้วอยู่ดีตัวประกันหายอ่ะแสดงว่ามีหนึ่งคนในทีมยิงตายเว้ยไอ้เหี้ยแต่ไม่บอกเงียบไว้
ไอ้มึง ไอ้ไอ้ไอ้ธนูนี่ต้องใช้อะไรเติมนะถุงกระสุนอย่างเดียวใช่ปะ
ธนูเติมไม่ได้
ได้ได้มันต้องได้ดิเก็บ
ได้ถุงถุงศูนย์ถุงศูนย์
ต้องถุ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 งปุ๋ย
ใช่เหรอไม่เห็นได้ไอ้เหี้ยกูตอนกูเล่นไม่เห็นจะได้เลย
เปิดแล้วเปิดแล้ว
นี่ไง ไปแล้วเว้ย
นอนไอ้สัตว์มึงมอบมอบ
ให้มันเออใครยังมีเหลืออยู่ก็จัดการได้ไหม
ตามกูมา
ยืนเฝ้าประตูในนะ แล้วชีวิตจะดีเชื่อกูดิ
เฮ้ยไปเลยปะ
ไม่ได้แต่เสียเวลาเฮีย
เฮ้ยมาจุดไฟเร็วมาจุดไฟเร็ว
เอ๊ะไลท์เดมอัพ
กูมีอีกกูมีอีก ออกมาไอ้เนาเดี๋ยวมึงก็เกียมลอยสัตว์
มันทำให้ โอ้โอ้โอ้
<laughs>
เฮียเออ เออเราต้องยืนเฝ้าในนี้นะแล้วชีวิตเราจะดี
อ่ะแล้วตัวประกันกูไปนอนอยู่ไหนน่ะ
ประตูสองฝั่ง
กูสาลากมาคนนึง
อ่าตายแล้ว มึงต้องไปลากมาใหม่มันจะเดินตามเราแค่แป๊บเดียว
เฮ้ย taser วิ่งเข้าไปแล้ว
ไหนวะ
โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มลิฟต์เลยสัตว์เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดิน เดินมาเป็นเสียงกิ้งโอ้โหวิ่งมาเต็ม
Taser's dead. I'm about to blow shit up.
อ่ะกูสาเคลี้ยงไปไปที่มิงแม่งทำลายโอกาส
ไอ้เหี้ยมิงมีปืนไฟด้วยเหรอ
ระเบิดคุณ
เออซื้อบาร์บีคิวมาอร่อยเลย
บาร์บีคิวพาซ่า
บาร์บีคิวพาซ่า
เออ
เออกินบาร์บีคอนเออ
อร่อยจริงเรื่องปิ้งย่าง
เดี๋ยวนี้มีชีสด้วยนะ
ไอ้สัตว์บาร์บีคอนเป็นมัดขด แดกไม่ได้
ไอ้มีคาปิคอนเดี๋ยวนี้มีคาปิคอน
อู้
แล้วแต่มึงแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยระเบิดแตก
เชื่อกูเดี๋ยวต่อไปโปเกมอนโกเขาถ่ายต้องมีมุกนี้ไอ้เหี้ยโอ้เจอคาปิคอนในนี้ไอ้เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเล่นเอง
เฮ้ยเฮ้ยใครลุก ไอ้เหี้ยวิ่งเดี๋ยวก็นอนอีกเลย
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกูโดนแล้วกูนอนหลังเสาเลยดิ ไม่ตอนกูไม่เห็นมีลุกเลยเฮีย
เออเดี๋ยวลุกไอ้สัตว์โทเออโทมุนอะโทมุนลุกไปมิงไหนเขาบอก
เนี่ยลุกแล้วเนี่ย โอ้โห
เออตัวทศมุนเนี่ยทศมุนเนี่ยเฮีย
เออ
ตะกี้เล่นลีกนี่กูก็เป็นทอมุนชิบหายเลยเฮียคนเหมือนเลยเอาเจ้าเว้ย
เออไอ้
ไอ้เฮีย
เอ้ยเฮ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
เซลปีเตอร์เซล ปีเตอร์เซลไอ้เหี้ยนี่แม่ง คุยเหอะยิงไม่โดนไอ้สัตว์กูยิงมึงอัดแต่ไม่โดนโอ้
กูล้านไปละ
มึงกระสุนกูจะหมดละ วิ่งเก็บก่อน
อ่าเออลืมวางให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเหลือธนูอยู
อ่าบอก
่
กูแล้วนะ
ค่อยวางข้างในตอนลงข้างล่างอ่ะเพราะว่าไอ้เชี่ยหนาวแม่งงอก
อะไรวะเออกู
มึงหัวงอก
เออโดนข้างหลังโดนข้างหลังอืม
แก่ไง กูแก่มากโคตรชอบอ่ะไอ้เหี้ย
โจ๊กเกอร์โจ๊กเกอร์ข้างหลัง เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ใครวะโจ๊กเกอร์
อะไรวะมีโจ๊กเกอร์เดี๋ยววะ
โจ๊กเกอร์ที่ผิด
เตอร์เซลเนี่ยแหละ
อ๋อ
แล้วมันโจ๊กเกอร์ตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยก็
เราเรียกจ็อกเกอร์ไอ้เหี้ย
ตอน เออนั่นแหละไอ้เหี้ย
โอ้โหไหนเหี้ยหน้า
กูนี่ขำเลยครับ
การที่โตโผล่เข้ามาเลยเหี้ย
เฮ้ยทำไมตัวประกันเหลือตัวเดียวอ่ะ
มัน
มึงยิงตายยังจะถามอีกเหี้ยไป
มึงเผาเละหมดเลยไอ้สัตว์กูเห็นผลงานมึงแล้ว ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ต่อหน้าต่อตาไอ้สัตว์
โอ้นั่นมันเยอะมากเลยนะนาวออกมาทำโคยท็อกอะไรเนี่ย
เอ้านอนไอ้สัตว์
เมื่อไหร่เสร็จเนี่ย
ยิงแม่งด้วยลูกโม่
สมุก
นี่ทศพรใช้สไนเป็นแล้วนะครับเป็นสไน ที่มี damage แรงเท่า shotgun
ทนายไหนวะเนี่ยนี่มึงใช้ทนายอยู่เหรอ
เออ
เอ้ยอันนี้กูก็ใช้ปืนไม่โคตรดีเลยเหี้ย
นี่เฮียแม่งอย่างมันเลยสัตว์
นะแม่งยิงเพลินปืนเนี่ย ให้นาว
ไหน
สไน
มึงซื้อ
วะสไน
สิบห้า
ไหนวะนาว
เอ้ยเอ้ยเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วมึงซื้อแพ็กเบเทิลเมื่อไหร่วะนาว
ซื้อพร้อมมึงไงเฮีย
เออเหรอ
กูจะไปซื้อแยกได้ไงล่ะกูไม่มีเงินในบัญชี
มอบมอบ
โอ้โหโดนโซ่
เงินเล็กเงินน้อยกูเก็บก่อนบนโต๊ะช่างแม่ง
เปลืองไหมไอ้เหี้ยมันเปลืองกระสุนกูไหมเดี๋ยวกูต้องวางกระสุนให้มึงเนี่ยมิง
มาวางข้างล่างดิมาช่วยเก็บถุงปุ๋ยก่อน
โอ้เลยนะ
ยิงหน้ากากก่อน
เออช่วยเก็บแล้วมึงไม่ช่วยยิงมันก่อนล่ะ
ยิงอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยดาวไอ้สัตว์โลภต้นตีนเลยฮะหรือโลภแล้วลูกนะ
เอ้าไอ้เหี้ยเกมนี้เขาสอนให้คนเป็นโจรกูทำถูกแล้ว
โจรโง่ๆมึงจะตายไอ้เหี้ย
เอ้ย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 บวกบวกนี่ไอ้เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่ามายิงกูอย่างงี้
มึงทำอะไรมึงทำกันไปเดี๋ยวกูเออเหี้ยมิงกันละ
กูเอามาเพื่อการนี้แหละ
จะแบกยังไงหมดไว้สัตว์เอ้ย
Damage แม่งอย่างเบา เฮ้ยมันมีมันมีช่องให้ขนอยู่เห็นปะ
เออ มันมีช่องให้ขนอยู่
ใกล้ๆเลยกูไปเปิดไปแล้ว
มันมีไอ้นี่ด้วยอะถุงทองอะเห็นไอ้เหี้ยพีเคยบอกอะ ถ้าเล่นเล่นแบบยากสุดมันจะให้ปล้นทองด้วยเอาทองเพิ่มเข้าไปจากเงินน่ะ
หาดิถุงทอง นั่นมันนั่นมันเดดวิดป่ะ
เออนั่นแหละแบบยากสุดอะ
โอ้ดาวไอสัตว์แล้วเล่นไงอ่ะนี่โอเวอร์คิวก็จะตายกันแล้วไหนไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ยเหี้ยพ่อมึงเฮ้ยเหี้ยเอ้ย taser เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัดเอ้ย ยังอีกเหรอ
เหี้ยมิงมาช่วยดิ
กำลังมา
ไอ้เหี้ยวิ่งอ่าเออรอดละ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ไอ้สัตว์
เฮ้ยมาโยนกระเป๋าไปดิไอ้เหี้ยนี่ก็ไปยิงข้างหน้าทำไมนะฮะ
กูจะเอาเงินไปโยนเนี่ยแหละไอ้สัตว์แต่มันเยอะไอ้เหี้ยโอ้โอ้
โอ้โหเป็นคนบ้า มันต้องมีสามคนต่อไปทอดๆไอ้เหี้ยมิงจะไปไหนเออไอ้สัตว์
ไอ้ไปช่วยไปช่วยดาวอยู่ไปช่วยดาวอยู่เมื่อกี้
ไอ้เหี้ยนี่บ้าบ้าบูไงบ้าบูไอ้เหี้ยรู้รู้เลยมึงบ้าบูอ่ะ
เออ
บิ๊กนี่ไม่ใช่เคาน์เตอร์นะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ย
มึงเล่นผิดเกม
ไอ้เหี้ยเคาน์เตอร์กูยังไม่ถึงเวลสามเลยสัตว์
หนูบ้าบูอ่ะลูกมิงไอ้เหี้ย
คนอะไรเคลี้ยงระเบิดนะเนา
มากดสาม
สี่เออเอากดสามเลย
โอ้สามนะตัดได้ทำไม ตาม
ระเบิดอัดห้องไอ้เหี้ยเป็นเรื่องจริงก็ตกตึกถล่มมึงตายกันไอ้เหี้ย
logic เกมนี้มันไม่เหมือนเกมอื่น
เฮ้ยเดี๋ยวด่านหน้าพาไปเล่นอะไรวะจำชื่อ Biker Biker ไอ้เหี้ยเออแล้วมึงจะรู้ว่า ทุกอย่างที่มึงเคยเห็นมาในโลกความจริงใช้กับเกมนี้ไม่ได้ ของจริงเลยไอ้เหี้ยกูนั่งเล่นแล้วกูอย่างขำอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยอยู่ข้างหน้ากู
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหมึง
เห็นข้างๆนั้นไหมโยนเข้าไปสิ
เห็นแล้วแต่มันเยอะ เออกูยืนรับกระสุนเลยนะ เดี๋ยวนี่มีถุงติดปลั๊กเลย
อะไรไม่รู้มี Splinter Cell กูเห็นอยู่
เฮ้ย
มึงเห็นเหลืองๆว่าข้างในอ่ะ
เห็นเห็น
อ่ะออกมาได้ละ
มันมันมันกำลังตกมันกำลังไหลไป
ไอ้เหี้ยถุงนี้ไม่ลงอ่ะ กูหยิบออกมาได้เนี่ยไม่กูหยิบออกมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันไม่ลง
ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้ว
เอาลงแล้วนะหมดยัง
มันเคลี้ยงไม่ลงไงเฮีย
<laughs> ไปไป
เห็น Splinter Cell ไหมยืนดักเราอยู่เฮ้ย
อ่ะเกียร์ไม่ได้
Taser ยิงกูหา Taser ดิ
ไหนวะเจอละเจอละ ไปทางไหนอะ
ออกไปดิ
เออวิ่งไปดิ
ทางเดิม
โอ้ยเหี้ยเพียบเลยสัตว์
ไอ้เชี่ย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 สู้
วิ่งขึ้นข้างบนบันไดน่าจะง่ายกว่า
เฮ้ย
คือด้านบนใช่ไหมให้กูอ้อมแล้วเอ้ยเดี๋ยวกูเก็บกระสุนก่อน
น่าจะง่ายกว่า เออไม่ต้องถึงมือกูวางกระสุนเลยเว้ย
วิ่งแล้วเหี้ย วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เฮ้ยอันนี้ของกูนี่หว่า เดี๋ยวรอเฮียอะไร
เฮ้ยข้างบนปิดว่ะ
เหี้ย
ใช่
<laughs> เรียบร้อย
โอ้โหไอสัตว์ชีวิตเฮียละ
เอ้ยเหี้ยยิงไม่โดน
เฮ้ยไปก่อนเดี๋ยวกูเปลี่ยนแม็กก่อน
ไปจะให้กูไปไหนล่ะไอ้เหี้ย
กูอย่างงี้ไง
เปลี่ยนแม็กไงแม็กเปลี่ยนแม็กแม็กกูฆ่ายักษ์รู้จักว่าแม็ก
กู
โอ้ยแม็กเหี้ยอะไรไรสัตว์
กูฆ่ายักษ์
อ้าวไอ้เหี้ยบู
เอ้ยเอ้ยไอ้สัตว์โล่เต็มเลย
อืม
เดี๋ยวเก็บให้ไอสัตว์เฮ้ยเฮียมีรถข้างในนี้เดี๋ยว
เนี่ย
เอาไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใช่โล่แม่งรถกูดูผิด
เย็ดเด้
ไอ้นาวทนาย
โอ้โหปีเตอร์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  มานี่มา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 หลบตรงนี้มาหลบตรงนี้มาหลบข้างหลัง
ต้อง
เฮ้ยโอ้โอ้โดนยิงโอ้ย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 
มาหลบข้างหลัง มามาหลบข้างหลังมาหลบข้างหลัง
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ไอ้สัตว์โอ้ยโอ้ยโอ้ย คุยเหอะ เอาไงดี
รถสมุนไปไหนอะ
สมุน ยังอยู่ข้างหลังอยู่เลยเฮียเกาะรีไม่ทันแป๊บนึง
วิ่งมาวิ่งมารออยู่รออยู่เอาเลยวิ่งได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เอ๊ะยังรอเฮียรออยู่ แต่อันนี้ก็จะลง YouTube ใช่ไหมจะเล่นแจงลายแจงลายเยอะไม่ได้นะ
ไอ้เหี้ยเล่นไปเถอะไอ้เหี้ยตอนนี้จะตายห่าหมดแล้ว
เดี๋ยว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 ไปเร็ววิ่งดิวิ่งดิวิ่ง
เอ้า ใครนอน ต้องช่วยวูบไหมวูบช่างหีแม่งเลยจัดอ้
ไปนอนบูบูช่างแม่งเลยบู
โอ้ยปุ๊ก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 ไอ้เหี้ยเสียตังค์เสียตังค์
า โอ้โหจะวิ่งไปยังไงมันมีรถช่างมันเถอะ
โอ้โห
โอ้พวกมึงแม่งโจรใจบาปไอ้เหี้ยเออ
คุยมันไม่แค่บอท เดี๋ยวจำได้ไหมระหว่างทางวิ่งออกเนี่ยมึงจะเจอโรบอคอปตัวหนึ่งยืนยิ้มอยู่
ไม่ใช่ตัวเดียวไอ้สัตว์นี่มัน overkill ดาว
กดเชิญกดเชิญกด
อ่าคัสตอมดี้แล้วไอ้เหี้ยเย็ดเด้ ถอยดิถอยดิเสร็จก็ถอยดิไอ้สัตว์ ล้มเริ่มไม่น่าระเบิดไม่ช่วยนะ
ตาม ตามไปแล้วกูเอ้าไอ้ตัดระเบิดแสง โอ้ยฟักเลยสัตว์ นี่แหละสัตว์วิ่งดีแล้วรอเฮียแล้ว นั่นในโรบอคอปไอ้สัตว์ หน้าแตกแล้ว
ไหนหน้าแตก
ไอ้สัตว์โอ้ยเฮียเทเตอร์ก็มา มึงเผากูทำไมล่ะ เฮียพี่เควก
เฮ้ยมีความโลภมีความโลภมีความโลภกูเห็นตู้เซฟ
ไอ้สัตว์ เงินเต็มโต๊ะเลยเฮีย
กูเห็นตู้เซฟรอก่อน
เดี๋ยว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  ผู้กองเจ้าเสน่ห์
โอ้ยเหี้ยสองนาทีพ่อมึงตายสองร้อยวิโอ้
จะจะจะนั่งไหมจะนั่งไหม
ย กูรอไม่รู้กูกูโลภ
เอาได้งั้นกูวางถุงปุ๋ยก่อน
ไอ้เหี้ยใครมีมัดมือใครมีมัดมือเอายังมีอยู่อุ้ยเหี้ยกูมีมัดมือเก้าอันทำไมกูเยอะจังวะ
สำรอง มันได้เพิ่มเหรอวะกูก็ได้เพิ่มเนี่ย จะบอกนะว่ามัน
เฮ้ยทำไมมึงอัปเกรดต่อได้อีกอ่ะกูอัพสุดแล้วนั่นน่ะ
มันได้จาก มันได้จากถุงกระสุนเปล่า
อันนี้กูไม่ได้อัพสุดนี่หว่า
เออ
น้ำสว่านมึงจอดตรงไหนเนี่ย
นี่ไง
อ๋อไอ้เชี่ยแม่งเงียบจัดแต่มองไม่เห็น
เหลือร้อยวิเหลือสองนาที อย่างหิวไอ้เหี้ยนี่ความหิว
มิ้งไปดูต้นทางข้างล่างนี่มีอะไรเปล่า
มีเพียบเลยเย็ดเป็ด
<laughs> มีอะไร
เดี๋ยวกลัวเลยสัตว์เลยเราอยู่ด้วยกันเนี่ยเราสองสามคนเนี่ย
เออไอ้สัตว์อันนี้วัสันก็มา
ดึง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 เนี่ย
ไอ้เหี้ย taser เรียบร้อยเรียบร้อยไอ้สัตว์
ไม่รู้กูยิงดาบด้วยก่อนโดนเปล่าไม่รู้โดนไอ้เหี้ยเสือกโดนอย่างฮะเหี้ย
นาวมึงใช้ปืนอะไรอ่ะปืนพกมึงอ่ะ
เออช็อตกัน
ปืนพกนี่เป็น shotgun นะนะ
เออ โหโคตรดีอ่ะไอ้เหี้ยแม่งห้าเมตรอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
ยิงอย่างเดียว
ไอ้เหี้ยบิ๊ก ไอ้สัตว์พังทำไมเนี่ย นาวช่วยด้วยกูซ่อมอยู่
อ่าใครบวกมึงอ่ะ
ไอ้สัตว์สัตว์มันปล่อยตัวประกันว่ะไอ้เด็กเหี้ย
เล่นกู
ไอ้สัตว์ยิงติดเก้าอี้เนี่ย
เอออย่าอย่าอย่านั่งตรงกัน
บริษัทผูกใหม่ ไอ้เหี้ยนี่ไอ้เหี้ยนาวข้างหลังมึงอะ เสร็จยังวะ
ยัง อันนี้แหละน่าจะทองมั้ง
กูอัปเกรด
นี่ว่าคิวป่าวะ
กูอัปเดตแต่อัปเกรดดีลไว้ให้แล้วนะเมื่อกี้
เออว่าคิว เหลืออีกนาทีนึง
<laughs> พี่ขนาดกูอัปเกรดแล้วนะเหลืออีกนาทีนึง
ไอสัตว์ไม่งั้นสองร้อยกว่าวิอะเมื่อกี้
สิบเก้านาทีแล้วแมตช์นี้ ไอ้ตัดพังอีกแล้ว
เก้านาที
นาวยิงเลยยิงเลยกูซ่อมอยู่
ไอ้กูซ่อมเร็วมากดาวมึงยิงไป
โอเคโอเค
ไม่หรอกกระสุนกูหมดแล้วเฮ้ย
โอ้ยสัตว์เหตุผลมึงโคตรเหี้ยเลย
<laughs> มันหมดพอดีอ่ะ
เฮ้ยเหี้ยยิงไม่โดน
เฮียอะไรวิ่งผ่านมึงอ่ะไอสัตว์โคตรพีคเลยเมื่อกี้ มึงกับผีไอ้เฮียแม่ง
<laughs> อ้าวนาว
เฮ้ยดาวจับมันพวกดิจับมันพวกดิไหนๆก็จับแล้วเออ อัพสุดยังอัพสุด
ไม่มีไม่ได้อัพ convert มา
ตัวควยช็อปจริงยิงแม่ง
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เชี่ยแม่งอย่างกับผีเกาหลีแต่แม่งพุ่งใส่กูเฉย
แล้วใครรู้อะไรเพิ่มได้เจ็ดพันห้าวะ
เฮียมิงกำลังโยนกระเป๋าอยู่
กูเนี่ย เออ
เฮ้ยวิ่งไปลุยคนเดียวเลยนะ
ลุยแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวลง
ดาว Splinter Cell ดาว
มามอน
Splinter Cell
มอนจะมาด้วย
เห็นละเห็นละเอาระเบิดไปแดกเอาระเบิดไปแดกไอ้จอน
ตายแล้วตายแล้ว มันตายแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> ตึม ไอ้เหี้ยนี่ช่วยตัวประกันกูอีกแล้วไอ้สัตว์ที่เป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูก็ผูกใหม่อยู่ดีนะ
ยิงกู
นอนไอ้สัตว์มอบ มอบมอบมอบ
โอ้ taser เอา
มอบ
taser ไอ้เหี้ยดาว taser
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมตุนอยู่
ตายละ taser ตายละ
หมดจะหมดแล้วไอ้เหี้ย
หมึกหมดไอ้เหี้ย
อ่ะ เอาของครบแล้วนะ
ไอ้ยังยังยังขาดอีกตู้หนึ่ง ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ย
โอ้เป็นน้องเป็น
ตกมาเรื่อยๆเหรอวะ
เป็นซองจดหมายที่มีเช็คสองแสนไปแล้วกู
ไม่ใช่เออ
เออออกมาเร็ว
เอาแล้วหนูรีบแต่กับลูกปล่อยกูทิ้งเฉยไอ้เด็กเหี้ย
เออรีบสิ ไอ้ตาตาจ่าไม่มีในหมู่โจร ไปแล้วไอ้เหี้ย
กูตั้งแต่มึงทิ้งไอ้เหี้ยบูมาโคตรเหี้ยเลย เฮ้ยกูตายกูตายกูตาย
เอาไอ้ควยเอ้ย โดดลงมาทำเหี้ยอะไรมึงคิดว่าเป็นทั่วแบนเหรอ
กูถึงแล้วกับมึง
เว้ย
จะให้มีหมูโจรด้วย
ไอ้เด็กเหี้ยกูเคลี้ยงระเบิดฆ่าแม่งเลยนะพ่อตาย
เอาได้เดี๋ยวได้
เออเฮ้ยไอ้เหี้ย
มึงเห็นตัวมึงเห็นตัวอย่างเจสันบอลเปล่า
ไปกูไปได้สัตว์
เขาให้ไปข้างหน้าหนูลูก
<laughs>